เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับซานซอทีวี นะครับ แซลม่อนอร่อยจังแล้วก็ก็จะเรียกได้สองชื่อนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าลูฟี่หกดาวนะครับ กับ โจโรโน่หกดาวเช่นกันนะครับ เวลหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็มีออฟด้วยนะครับผม เป็นหกดาวสองตัวที่ ออฟสามารถซื้อได้จาก อ่าเป็นตู้ตู้ออฟนะครับ ที่ขายอยู่ตรงหน้าโหมดออฟ ก็ ก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับผม ก็ ไปรับชมกันได้เลย ก็นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ ผมก็ ใกล้ทำตัวปั๊มตังครบทุกตัวนะครับ ผมก็จะทำการวางลูฟี่หกดาวเลยนะครับ แม่ง นี้ราคาลูฟี่เริ่มต้นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ damage อยู่ที่ สองพันสองร้อย อันนี้คือเวลหนึ่งร้อยนะครับ ทั้งโจโรโน่ทั้งลูฟี่เลย ก็ ตี ศูนย์จุดห้า วินะครับ หกจุดห้า วินะครับ แล้วก็ damage สองพัน ระยะ ห้าสิบ ขั้นแรกราคาเพิ่มมาเป็น damage เพิ่มมาเป็น ห้าพัน นะครับ อัพไปเรื่อย ขั้นที่สามก็จะเปลี่ยนท่านะ เป็น ท่าแบบ เออว่ะลืมเปิดเอฟเฟกต์แบบเปิดเอฟเฟกต์ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูท่าก่อนครับ เดี๋ยวอิจิโกะ ว่าเราอัพขั้นต่อไปนะครับ คันนี้ราคาอยู่ หกพัน damage อยู่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ระยะ เก้าสิบสี่ ตี หกจุดห้า วิ แต่ว่าค่อนข้างถูกนะครับ อัพตันเลย ทำอยู่ที่ แปดหมื่น นะครับ โห เอฟเฟกต์มัน เอฟเฟกต์มันอะไรขนาดนี้ โอเค เอาตัวปั๊ม ปั๊มเงินต่อ ลูฟี่อีกตัวนะครับ ลูฟี่นะครับ ขั้นสุดท้ายก็ ถ้ารวมๆเงินก็ราคาก็อยู่ที่ สองหมื่น นะครับ damage แปดหมื่น ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and My
แปดโอเคนะครับลูฟี่ถือว่าตัวที่ใช้ได้เลยตีแอร์ได้ค่อนข้างดีนะครับ ราคาไม่แพงเวอร์ขนาดนั้น แต่ถ้าไม่มี orb นะครับลูฟี่เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะไก่เลย แต่ตีห้าพันนะ
My weakness comes and goes.
ก็จะมี skill นะครับ Time Reverse เป็นการย้อนเวลา เปิดเอฟเฟกต์ให้โจโรโน่นิดนึง เป็นการ อืม lag มาก มองไม่เห็นเลย อ๋อที่เป็นมูดามูดามูดาอย่างเงี้ยครับ ก็มี skill ครับ Time Reverse ลองกดกันดู ฟึบ เอ้าไม่กดให้ย้อนดีกว่าโอเคย้อนแล้ว ก็ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน นะครับ แรงกว่า ลูฟี่อีกนะครับ แต่ก็ตีใกล้นะ ตี ตีใกล้ ตี ตีช้าอยู่นะ ก็ตีเท่ากับลูฟี่ครับ ไม่ถือว่าช้ามากแต่ก็กลางๆ ก็ ประมาณนี้นะครับ โจโรโน่หกดาว โอเคครับ ตอนนี้เราก็ อัพตัวครบหมดแล้วครับ เราก็จะมา buff กันเลย ใช้เออร์วินนะครับ buff สองขั้นพอ ปึ๊บ ตอนนี้ damage ของโจโรโน่อยู่ที่ สองแสนหก นะครับ damage ค่อนข้าง คือถ้าจะเอาเล่น story จริงๆ ผมว่าเล่นได้นะ ตีบอสได้อะไรได้แรงอยู่นะ ลูฟี่ก็ใช้ได้เลย แต่ราคาก็จะแพงกว่าโจโรโน่ขึ้นมาหน่อย แต่มันตีไกลมากครับ ลูฟี่ตีตั้ง ร้อยยี่สิบ ก็ข้อดีก็แตกต่างกันไปนะครับ ลูฟี่ก็ใช้ลงอินลง story ได้อยู่ โจโรโน่ลง story ได้นะครับ แต่ลงอินถ้าใช้ลงอินจริงก็ใช้ได้แค่ย้อนเวลานะครับ ก็สำหรับรายการนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ ใครอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับผม